อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปทำงานเกี่ยวกับงานปูน
ค่ะเรากระจายไปตรงนั้นด้วยก็คือเขากินแล้วก็คืออาการภูมิแพ้กับร่างกายของปูนเนี่ยมันก็จะหายไปที่ว่าเกิด
ครับ ครับ แพ้ปูนอะไรเป็นผื่นผดผื่นคัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คือบางคนที่เขาใช้พลังงานมากมายเนี่ยคือเขากินไปแล้วก็คือปกติตอนเช้าเขาก็ไม่อยากจะลุกหรือขึ้นมาทำงานแต่แต่ทุกวันนี้เขากินแล้วเขามีความรู้สึกว่าเออมันกระชุ่มกระชวยนะมีแรง
ขยันขึ้นครับ
ค่ะ ทุกๆอย่างก็เลย หลังจากนั้นมาก็เลยเป็นตัวแทนขายมาตลอด
ขายซะเลยตอนนี้นี่แหละครับขอบคุณมากครับคุณสมพรศรีใจของเราเป็นไงบ้างครับที่เราได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับคนอื่น
ค่ะ
โอ้โหแนะนำมากเลยเยอะมากเลย
รู้สึกดีขึ้นไหม
เออดีก็เหมือนกับคนไหนไม่มีตังค์เราก็เออให้กิน
ฟรีอีก
อืมฟรีให้จะเป็นแถม
อยู่อำเภออะไรเนี่ย
อ๋อ บางกระทุ่ม
อยู่บางกระทุ่มจังหวัด
พิโลก
ผิดหวังไหมครับกับยอดบุญสมุนไพร
ไม่ผิดหวังแนะนำคนเยอะมากเลย
ครับ จะแนะนำต่อไปไหม
โอ้ยยังไม่หยุดเลยทุกวันนี้แนะนำตลอดใครจะมาเดินขากระเพกให้ดูนะชวนกินหมด <laughs> ชวนกินทุก
กินกล่องแรกก็รู้เลยค่ะ ว่าหายกด
ไหม
กดกดไหลย้อนมันหาย คือหายเลยไม่รู้สึกตัวค่ะ
หายไปตอนไหนไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
คือตื่นเช้ามาจะปวดหัว
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามาไม่ปวดละ คือลืมไปเลยว่าเคยปวดหัวตอนเช้าทุกวัน
ครับ
ปวดข้างเดียวด้วยค่ะ
ครับ
ปวดมันจะปวดขึ้นมาเยอะเลยอะค่ะ
แล้วอาการภูมิแพ้แล้วครับที่ผ่าน
ภูมิแพ้ก็ไม่ทานยาแล้วค่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นยังไงครับภูมิแพ้อาการ
คือต้องกินทุกวันแล้วมันจะเป็นเป็นน้ำมูกคือ จะจามตลอดตอนเช้าอะค่ะ
จะจามบ่อย
จามตลอดเลยค่ะ
ครับ
คือได้กลิ่นอะไรก็ไม่ได้ต้องจามตลอด แต่ตอนนี้มันหายแล้ว หายแบบลืมไปเลยว่าเป็นโรคอะไรมั่งอะค่ะ
อืม
แค่กล่องกล่องแรกค่ะ
ครับ
ก็เลย บอกน้องว่าเดี๋ยวจะช่วยบอกคนอื่น คือจะขายต่อแล้วก็จะบอกคนที่เขาเป็นอย่างเราอะค่ะ
เรามีประสบการณ์ดีๆกับยอดบุญสมุนไพรก็เลย
เพราะว่าเราทานเองเรารู้ค่ะ
ครับครับ
ว่าหาย
ผมเคยเป็นคือ คืนนึงจะตื่นถึงสามสี่ที
อ๋อครับ
อพอผมกินตัวเนี้ยผมจะนอนนอนยาวจนถึงเช้าเนี่ย ผมก็แนะนำตรงนี้เขาก็เออเขากินปุ๊บเขานอนหลับตลอดผมก็บอกนั่นคุณถูกแล้ว
ครับ ครับ
คุณต้องมาซื้อผม
<laughs> โอ้โหสุดยอดเลยครับขอบคุณครับ